7 เกมชี้ชะตาที่ต้องไม่สะกดคำว่าแพ้ Brother Gunner ครอบครัวไอ้ปืนใหญ่ ปัจจุบันอาร์เซนอลตามหลังจ่าฝูงลิเวอร์พูล9แต้ม สถานการณ์ตอนนี้กำลังแบ่งแฟนบอลออกเป็น2ฝ่าย ฝ่ายหนึ่งตัดพ้อและบอกว่าทีมหมดลุ้นแชมป์แล้ว ให้ไปเน้นบอลถ้วยอย่างคาราบาวคัพและ FA คัพดีกว่า ส่วนอีกฝ่ายเชื่อว่าอาร์เซนอลยังคงอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ นั่นเพราะว่าฤดูกาลเพิ่งจะเริ่มไปเพียง1ใน3เท่านั้น และการตามหลังหงแดงแค่9คะแนน ไม่ใช่ตั้ง9คะแนน ไม่ได้ส่งผลถึงความเชื่อมั่นต่อผู้เล่นและทีมชุดนี้เลย 7 เกมลีกนับจากฟอเรสต์คือบทพิสูจน์ที่อาร์เซนอลต้องผ่านไปให้ได้ และไอ้ปืนใหญ่จะพลาดด้วยการแพ้ไม่ได้แม้แต่เกมเดียว เพราะถ้าแพ้นั่นหมายความว่าคะแนนจะเริ่มห่างลิเวอร์พูลออกไป ในกรณีที่หงแดงชนะต่อไปเรื่อยๆ และมันจะค่อยๆลดความหวังชาวปืนโตลง เนื่องจากจำนวนเกมจะลดลงเรื่อยๆ อาร์เซนอลจะเริ่ม 7 เกมชี้ชะตานี้โดยการเปิดบ้านดวลเจ้าป่าฟอเรสต์ ต่อด้วยการออกไปเยือนเวสต์แฮมในศึกลอนดอนดาร์บี้ และกลับมาเล่นบิ๊กแมตช์ในบ้านกลางสัปดาห์ดวลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จบบิ๊กแมตช์ก็ลุยดาร์บี้แมตช์ต่อ โดยการออกไปเยือนเจ้าสัวน้อยฟูแลม ตามด้วยการเปิดบ้านดวลเอเวอร์ตัน ออกไปเยือนพาเลซและเล่นเกมสุดท้ายของปีกับน้องใหม่ในบ้านอิปสวิชทั้งหมดนี้แมนยูอาจเป็นงานที่หินที่สุด แต่ตลอด 6 วีคจะมีโปรแกรมกลางสัปดาห์อย่าง UCL และคาราบาวครับมาแทรกเสมอ นั่นทำให้ทัพปืนใหญ่เพิ่มความเสี่ยงในการมีผู้เล่นบาดเจ็บมากขึ้น และการพักฟื้นร่างกายที่ลดน้อยลง ถึงมันจะดูยากแต่ผมเชื่อว่าเราดีพอ หลังผู้เล่นบาดเจ็บทยอยกลับมาลงฝึกซ้อมได้แล้ว และเกมล่าสุดกับเชลซี การกลับมาของโอเดงการ์ดทำให้เกมรุกของอาร์เซนอลดูมีชีวิตชีวามากขึ้น กลับมาเป็นอาร์เซนอลที่แฟนบอลคุ้นเคย ความหวังในการคว้า 21 คะแนนเต็มนั้นก็มีความเป็นไปได้ 3 คะแนนกับฟอเรสต์สำคัญมากกับเส้นทางลุ้นแชมป์ที่เหลือ และอาจเป็น 3 คะแนนที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับทีม เพราะก่อนเบรกทีมชาติอาร์เซนอลไม่ชนะใครเลย 4 เกมในลีกติดต่อกัน ส่วนตัวผมยังคงเชื่อมั่นกับทีมชุดนี้ และเชื่อว่าอาร์เซนอลสามารถชนะฟอเรสต์ในบ้านได้ พี่น้องปืนใหญ่คิดเห็นกันยังไงกับ 7 เกมชี้ชะตานี้ คอมเมนต์เข้าพูดคุยกันครับ และในวันแมตช์เดย์แฟนๆปืนสามารถเข้ามาพูดคุยกันในไลฟ์สดก่อนและหลังเกมในช่องทาง TikTok แบมเดลอาร์เซนอลได้เลยครับ ถึงตรงนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามเชียร์ไอ้ปืนใหญ่ของพวกเราไปด้วยกันครับ Brother Gunner ครอบครัวไอ้ปืนใหญ่